ผมและทีมงานครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตขอกราบในคุณครูทุกท่านด้วยระลึกในพระคุณ ฟังคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์และแชร์ด้วยนะครับ สนใจตรวจดวงชะตาแอดไลน์ ID มาที่ a.yor8 กันได้ครับ ลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะครับในปี 2563 นะครับดาวที่โคจรมามีผลกระทบในแง่ลบในดวงชะตาเนี่ยนะครับที่จะเห็นเป็นหลักๆก็คือเป็นดาวพระเสาร์นั่นเองนะครับแต่ถามว่าจะหนักหนาจนทนไม่ได้ไหมนะครับเขามองว่าไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าอย่างหลายๆลัคนาเนี่ยนะครับโดนทั้งดาวพระราหูมฤตยูเสาร์พฤหัสอะไร ค่อนข้างที่ส่งผลไปหมดนะครับแต่ของพิจิกเองเนี่ยนะครับ โดนแค่พระเสาร์นะครับที่จะส่งผลลบตรงๆนะครับที่แบบว่ามีผลกระทบมากหน่อยในเรือนชะตาแล้วกันนะครับใช้คำนี้นะครับ ตั้งแต่ปลายปี 62 แล้วนะครับ จนเรื่อยมาเนี่ยนะครับดวงของลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเริ่มดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องการเงินนะครับเพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการเงินต่างๆค่อนข้างจะ หามาลำบากหามายากนะครับมีรายจ่ายต่างๆนานานะครับไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายจากในเรื่องของคนในครอบครัวรายจ่ายจากญาติรายจ่ายจาก บ้านรถหรือว่าจากเพื่อนจากสภาพแวดล้อมการเข้าสังคมการเดินทางอะไรต่างๆนะครับพอมาปี 63 นี่นะครับ สภาพแวดล้อมเหล่านั้นนะครับจะค่อยๆคลี่คลายตัวลงไปนะครับเพราะเดี๋ยวพระฤหัสจะยกออกไปจากเรือนแล้วไงครับ แต่แล้วก็แถมยังมีดาวพระพฤหัสนะครับที่โคจรเข้ามาในเรือนกดุมภะของตัวเราเนี่ยนะครับได้ตำแหน่งดีนะครับยืนตำแหน่งดี ทำให้นะครับว่า ความเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของ การเข้าสังคมการเดินทางการทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการลงทุนอะไรใหม่ๆเข้าไปเนี่ยนะครับ กลับกลายมาเป็นผลสำเร็จที่ดีนะครับแล้วเราก็คงจะได้เห็นผลกันนะครับตั้งแต่ช่วงปี 62 แล้วนะครับปลายปีนะ ว่าการเงินของเรานั้นดีขึ้นนะครับเจริญขึ้นนะครับมีพอใช้ถึงแม้จะมีรายจ่ายเข้ามาแต่ก็มีให้ใช้นะครับไม่ได้ตึงถึงขั้นนะครับไม่มีอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกพฤหัสเดินเข้ามานั่นเองนะครับ พอปี 63 นะครับ ลักษณะแบบนี้ก็ยังคงอยู่นะครับแต่จะคงอยู่ในช่วงมกรากุมภานะครับมีนาบางช่วงไปก่อนนะครับพอหลังจากมีนาเมษา ไปหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยนะครับก็จะนะครับดาวคู่ศัตรูจะยกออกจากเรือนชะตาเพราะพฤหัสกับเสาร์นั้นถ้าเป็นดาวคู่ศัตรูนะครับเวลามารวมกันนะครับพอยกออกไปจากเรือนชะตาแล้วเนี่ยนะครับการเงินก็โอ้โหเริ่มคล่องขึ้นยิ่งกว่าเดิมอีก นะครับเพราะว่าอย่างที่ช่วงที่ผ่านมาพฤหัสมายืนในการเงินมีเพิ่มก็จริงแต่มีรายจ่ายใช่ไหมแต่พอพฤหัสกับเสาร์ยกไปใน เรือนสหัชชะเนี่ยก็กลายเป็นว่า รายจ่ายมันเริ่มลดลงการ ตึงนะครับในเรื่องการเงินนั้นเริ่มลดลงนะครับก็จะค่อยๆมีทยอยเข้ามาให้คุณในดวงชะตานะครับเพราะว่าดาวการเงินของเราเนี่ยนะครับคือพระฤหัสเองก็โยกใส่ลัคนานะครับในภพสหัชชะนะครับแต่ถามว่า จะมานั่งรอคอย เหมือน ช่วงที่ผ่านมาหรือก่อนหน้านี้นานๆอย่างเงี้ยนะครับในชีวิตของเราเนี่ยได้ไหมคงไม่ได้นะครับเพราะว่าดาวคู่นี้พอมารวมกันก็จริงนะครับได้ตำแหน่งเหมือนเป็นดาวคู่ศัตรูนะครับแต่ เขาเรียกว่ามีความหมายเป็นทางที่ว่า ต้องเหน็ดเหนื่อยนะครับแล้วถึงได้เงิน ในปี63นี่จะเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะครับว่าจะต้องเหน็ดเหนื่อยนะครับแล้วจะได้เงินนะครับ อย่างเช่นตั้งแต่ช่วงมีนาเรื่อยไปจนถึงกรกฎาเนี่ยนะครับอย่างช่วงนั้นนะเหน็ดเหนื่อยในการวิ่งเต้นหน่อยในการเข้าสังคมในการหาเพื่อนช่วยนะครับสุดท้ายแล้วก็จะได้ผลที่ดีกลับเข้ามาไม่ว่าจะเป็นพี่น้องของเราก็ได้นะครับเขาเรียกว่าต้องเข้าสังคมหน่อย แต่ถามว่า อุปสรรคเยอะไหมมีเยอะนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับก็ได้รับผลที่ดีกลับเข้ามาให้ดวงชะตาของตัวเรานะครับเพราะอะไรเพราะพระเสาร์เองยืนขึ้นไปนะครับกลับเข้าไปเนี่ยได้กับพระเสาร์กลับเรือนสาชะกลับเข้าเรือนพี่น้องช่วยได้นะครับ เพื่อนอะไรต่างๆครับนะครับในวงสังคมช่วยได้แต่ก็อาจจะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนให้เขาหน่อยแต่สุดท้ายแล้วก็จะได้ผลดีๆกลับเข้ามาในสิ่งที่ เราไปร้องขอความช่วยเหลือเขานะครับบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องมีน้ำใจกันไปนะครับจะเป็นไปในลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่นะครับลัคนาราศีพิจิกเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีในปี 2563 เลยนะครับถ้าเหน็ดเหนื่อยแล้วจะร่ำรวยนะครับขอใช้คำนี้นิดหนึ่ง พระราหูเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ต้นปีไปจนถึงวันที่ 10 กันยายนยังคงโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของมรณะนะครับมรณะก็แปลว่าอะไรล่ะครับแปลว่าจากไปเสื่อมไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความวุ่นวาย เขาเรียกว่ายังเป็นช่วงเปิดอยู่นะครับว่าความวุ่นวายต่างๆยังไม่ได้เข้ามานะครับเป็นช่วงเปิดว่า มันยังเสื่อมอยู่นะยังไม่เข้ามาแต่ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับเพราะหลังจากนั้นนะครับหลังจาก10 กันยายนปี 63 นะครับราหูเนี่ยนะครับจะโคจรเข้ามาเล็งลัคนาของดวงชะตานะครับทำให้ว่า เวลาเราไปร่วมลงทุนอะไรกับใครนะครับร่วมทำงานกับใครก็แล้วแต่นะครับต้องคิดละเอียดนิดนึงนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะมีความสับสนค่อนข้างที่จะมีความปั่นป่วนนะครับในการร่วมหุ้นการลงทุนในปี 2563 นี้ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่า จะเป็นต่างชาติเข้ามาก็จริงนะครับก็ยังต้องดูให้ดีๆนะครับเพราะว่าราหูที่ยืนในตำแหน่งนั้นนะครับได้ตำแหน่งที่เขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งนิจนะครับในดวงชะตานะครับถ้ายังมีดาวอื่นไปซ่อมให้ไปแก้ให้ก็ยังพอทำเนาอันนี้พูดถึงดวงเฉพาะบุคคลไงนะครับถ้าราหูยกขึ้นไปตำแหน่งนั้นมีดาวไปซ่อมช่วยซ่อมให้ก็จะกลับร้ายกลายเป็นดีได้นะครับแต่ว่าถ้าไม่มีดาวไปซ่อมล่ะครับหลายๆคนก็ต้องบอกว่าต้อง ใช้ความระมัดระวังนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องเล็กๆในนิดๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับก็อย่าปล่อยให้พลาดอย่าปล่อยให้ผ่านไปนะครับสุดท้ายแล้วก็จะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆที่มันกำลังจะเข้ามาให้กับลัคนาราศีพิจิกได้นั่นเองนะครับ มฤตยูเนี่ยนะครับโคจรอยู่ในเรือนของภพอรินะครับของดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะครับ มองไปในแง่ดีมีความหมายดีเลยนะครับว่า อุปสรรคปัญหาต่างๆก็ถูกทำลายไปนะครับ ศัตรูคู่แข่งต่างๆก็ถูกทำลายไปใครมา เขาเรียกอะไรใครมาไขว้กับลัคนาราศีพิจิกแล้วกันนะครับในช่วงปี63ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งทางธุรกิจ นะครับหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มาสร้างปัญหาอุปสรรคให้กับลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ค่อนข้างที่จะโดนกำลังดวงนี้นะครับของดาวมฤตยูทำลายไปให้เลยนะครับ ทำให้นะครับ พิจิกเนี่ยก็เลยเป็นอีกช่วงหนึ่งเลยนะครับที่โปร่งนะครับปีนี้นะครับปี63โปร่งทำอะไรค่อนข้างที่จะดีด้วยนะครับ จะเริ่มโปร่งในตลอดทั้งปีเลยแล้วกันนะครับเพราะดูจากสภาพดาวแล้วนะครับ ถือว่า นะครับค่อนข้างดีนะครับแต่ไม่ใช่บอกว่าดีแล้วเราจะประมาทดีแล้วเราจะไม่วิ่งเต้นนะครับอันนั้นไม่ได้นะครับเพราะปี 2563 นะครับเป็นปีแห่งความที่ลัคนาราศีพิจิกต้องไม่ประมาทนะครับ และเวลาทำอะไรเนี่ยอย่าคิดเอาแต่ได้ฝ่ายเดียวนะครับ รายได้มันเริ่มมีแล้วครับรายได้มันเริ่มมาอุปสรรคต่างๆมันเริ่มหมดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีน้ำใจให้กับคนที่ เราเข้าไปขอความช่วยเหลือ คนที่เราจะให้เขามาร่วมหุ้นมาช่วยเหลือเรานะครับต้องมีผลประโยชน์ออกไปมีน้ำใจออกไปนะครับแล้วลัคนาราศีพิจิกจะเป็นปีที่ประสบความสำเร็จในชีวิตที่ดีในปี 2563 เลยครับ พูดถึงอันนี้พูดถึงในแง่ของธุรกิจเยอะไปแล้วนะครับมาดูการงานกันบ้างนะครับการงานเนี่ยครับบางคนไม่ได้ทำธุรกิจ นะครับก็ต้องบอกว่า ปี 63 เนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วงต้นปีไปนะครับก่อนจนถึง10 กันยาเนี่ยนะครับงานก็ มีเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆเข้ามาวุ่นวายหน่อยนะครับก็ค่อยๆแก้กันไปนะครับเพราะว่ามัน แก้แล้วเนี่ยนะครับก็จะได้เขาเรียกเป็น ผลงานติดตัวนะครับส่งเสริมดวงชะตาของเรานั้นให้ดีนั่นเองนะครับดังนั้นก็แก้กันไปนะครับใจเย็นๆรวมถึงว่าบางคนมีการ ย้ายถิ่นฐานหน่อยนะครับในการไปทำงานอันนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความวุ่นวายในการงานมันเข้ามาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคงไม่ได้ส่งผลร้ายอะไรให้กับลัคนาพิจิกนะครับในปี 2563 หลายๆสิ่งหลายๆอย่างค่อนข้างเดินไปในทางบวกนะครับในเรือนชะตาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ งานหนักเราก็สู้นะครับ มันจะเป็นปีที่ตั้งตัวให้กับลัคนาราศีพิจิกหลายๆคน ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ดีเลยนะครับ ก็สรุปนะครับโดยภาพรวมของดวงชะตานะครับลัคนาราศีพิจิกนะครับในเรื่องการงานการเงินเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นช่วงจังหวะที่เรานั้นนะครับต้องไขว่คว้านะครับแล้วถึงจะประสบความสำเร็จในดวงชะตาชีวิตปี 2563 นั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของเรื่องความรักกันบ้างนะครับ ลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะครับ ดาวในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับเอาเป็นคนที่มีคู่ก่อนแล้วกันนะครับ ช่วงตั้งแต่ต้นปีไปนะครับเรื่อยลงไปก่อนที่พระราหูจะย้ายเข้ามาในเรือนชะตาเนี่ยนะครับ ก็มองว่าความรักของลัคนาราศีพิจิกก็ยังคงมีความเจริญงอกงามดีอยู่นะครับแต่พอหลังจากช่วงวันที่ 10 กันยายนปี 2563 นี่นะครับ ก็อาจจะมีเกณฑ์นะครับที่ ถ้าคนที่มีคู่แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นไปในเรื่องของการย้ายถิ่นฐานไปอยู่ด้วยกันการคิดที่จะวางแผนตั้งรกรากว่าจะไปอยู่ที่ไหนดีเริ่มต้นชีวิตคู่นะครับด้วยการว่า2คนนะครับ มาอยู่รวมกันเนี่ยนะครับก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับแต่ว่าในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับเมื่อพระราหูเข้ามายังไงก็ต้องมีความวุ่นวายนะครับความปั่นป่วนเข้ามาในสภาพความรักนะครับในการครองเรือนของตัวเราอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความวุ่นวายมันจะมาจากเรื่องอะไรนะครับก็คงไม่พ้นนะครับในเรื่องของ ญาติหรือว่าครอบครัวนะครับที่จะมามีผลกระทบในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วหรือว่าคนที่กำลังคบหากันอยู่นะครับดังนั้นนะครับในช่วงปี 2563 ปลายปีนะครับ ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้นะครับว่าต้องยึดมั่นนะครับในเรื่องหัวใจของคนทั้งสองคนให้เป็นหลักนะครับ อย่าไปเอา เรื่องของญาติญาติเรื่องของคนที่ไม่ใช่ความรักของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพ่อแม่อะไรเงี้ยนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องมากนักนะครับ แล้วความสมหวังในเรื่องของความรักของตัวเรานั้นก็จะมี ยาวนานไปเลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ทีนี้เนี่ยนะครับ ในมุมมองของคนที่เพิ่งเริ่มคบกันบ้างนะครับ พอคนที่เพิ่งเริ่มคบกันเนี่ยก็ต้องบอกไว้เลยนะว่า พ่อแม่นะครับบางทีพ่อแม่เราก็เป็นห่วงนะครับก็เลยเข้ามาวุ่นวายหน่อยนะครับ ถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้ถือว่าดีนะครับคือพ่อแม่เขาเข้ามาช่วยตรวจสอบช่วยดูแลอันนี้ก็อย่าไปเคืองอย่าไปโกรธนะครับเราก็จะแปลในความหมายของความวุ่นวายในความรักเนี่ยกลายเป็นว่ามีคนนะครับคอยเข้ามาชี้ทางมีคนเข้ามาคอยประคองอันนี้ต้องยอมรับฟังนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเข้ามาไม่ได้สร้างความสุขอะไรให้เรามากนัก แต่ว่า เข้ามาในแง่ของความหวังดีนะครับเพราะว่า พอพระราหูเข้ามาในเรือนของปัตตานีแล้วเนี่ยนะครับ ต้องบอกไว้เลยนะครับว่ามีเกณฑ์ถูกหลอกลวงได้ง่ายนะครับสำหรับคนที่ เพิ่งพบเจอกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นความรักใหม่ๆนะครับที่ไม่ได้คบกันมายาวๆหรือเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยนะครับคนโสดแล้วกันคนโสดเนี่ยพบเจอผู้คนพบเจอคนที่เข้ามาเนี่ยหลัง10กันยายน63เนี่ยมีเกณฑ์ถูกหลอกได้ง่ายดังนั้นเนี่ย ถ้าพ่อแม่เรานะครับหรือว่าญาติพี่น้องเรา เข้ามาช่วยกันดูแลนะครับ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกนะครับว่าดาวดีก็ไม่ได้ดีเสมอไปดาวร้ายก็ไม่ได้ร้ายเสมอไปอยู่ที่ว่าเราจะเลือกนะครับเอาส่วนไหนของเขามาใช้นะครับอันนี้ก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชะตาชีวิตของทุกๆคนเลยนะครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆคนทุกๆท่านประสบความสำเร็จในอาชีพการงานมีความเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจมีการเงินที่ร่ำรวยมีโชคดีเข้ามามีความสุขในเรื่องของความรักตลอดทั้งปี 2563 นี้เลยนะครับทุกๆคนทุกๆท่านขอบพระคุณครับ